สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้มาขอด่านะ อีควายตัวหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นควายทู่นะคะ ควายทู่ที่มีแต่ปากนะคะ มีแต่เห่าหอนคนอื่นเขาความอิจฉาริษยาอีทู่นี่มันเยอะนะคะ ใครรู้จักอีทู่มั่งคะ อีทู่ก็คืออีช่องไม้แหลมนะคะ อีช่องไม้แหลมหวังว่า FC คงจะรู้นะคะ อีทู่อีช่องไม้แหลมดาวอังคารนะคะ อีตัวที่ชอบนั่งเล่านิทานตัวตอแหลนะคะ ในเรื่องนิทานในเรื่องนะคะ เพราะว่าอีดอกกระทือนี้นะคะ มีการรวมคนนะคะ ไปแจ้ง นะคะ ไปแจ้งเขาเรียกว่าอะไรนะ กรมสรรพสามิต ไปแจ้งกรมสรรพสามิตให้มาตรวจเหล้าบุหรี่ นะคะ กูจะบอกให้นะอีควาย พวกมึงอ่ะมันชอบเล่นใต้เข็มขัดกัน นะเขาเรียกว่าอีพวกหมาจนตรอกนะ ไม่มีหาที่แดกแดกดากทำ นะ หาแต่เรื่องแจ้งเขาแจ้งนู่นแจ้งนี่ร้องเรียน หาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอกูถามก่อนนะ หาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอฮะอีทู่ อีสัตว์ กูถามมึงหน่อย มึงไปแกล้งอะไรป้าซอเขา อีพวกสันดานเลว พวกมึงมันเลวอย่างนี้แหละ สู้เขาไม่ได้ก็เล่นใต้เข็มขัดกัน สันดานหมา พวกมึงมันมีแค่นี้จริง ๆ ทำอะไรไม่ได้ แพ้เขาทุกอย่าง กูถามพวกมึงหน่อย มึงอายลุงพลบ้างไหม มึงอายคนที่อยู่เคียงข้างลุงพลบ้างปะ เออ น้ำหน้าอย่างพวกมึงอะอายกันบ้างไหม มึงเคยชนะเหี้ยอะไรกันบ้างหรือเปล่า กูถามแค่นี้ นะ ถึงมึงจะชนะ ถึงมึงจะแจ้งความเขาได้ ถึงมึงจะร้องเรียนเขาได้ แต่มึงสามารถหยุดยั้งความเจริญเติบโตเขาได้หรือเปล่า กูถามพวกมึงหน่อย ฮะ พวกมึงมันคนชั่ว อิจฉาริษยา คนเขาทำมาหากินทำมาหาแดก แต่เสือกไปนั่งแจ้งเขา ไปร้องเรียนเขา นะ พวกมึงมันก็เลวแล้วก็ต่ำช้าแบบนี้แหละ เออ ถามหน่อยสิอีทู่ อีสันดานหมา มึงแก่แล้วมึงก็เข้าวัดเข้าวาอีสัตว์ ไม่ใช่มานั่งร้องเรียนเขา เขาไปเหยียบหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ กูถามหน่อย ฮะ ฮะ กูถามหน่อย ป้าซอเนี่ย เขาไปเหยียบหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ มึงถึงได้โกรธเขาขนาดเนี้ย ไปหาเรียกร้องไปหาแจ้งความเขา กูว่ามึงอะนะ กูจะบอกให้ แต่กูก็อยากถามเจ้าหน้าที่จังเลยนะ เจ้าหน้าที่ทำไมถึงไม่ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ทำไมไม่ไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านก่อน ถามหน่อยสิ ทำไมมาบุกรุก มาตรวจค้นโดยที่ไม่มีการนัดเลย ทำเป็นเหมือนของลุงพลเลย บุกเข้าบ้านโดยไม่มีหมายค้น ทำอะไรเกรงใจคนจนๆหน่อย นะ งงจังเลยนะคะ FC บอกตรงๆเลยนะคะ ทำอะไรให้นึกถึงจิตใจคนที่เป็นชาวบ้านๆบ้าง ฝ่ายชัยพลเนี่ยถูกรังแกตลอด มีแต่พวกหมาหมาพวกชั่วใส่ร้ายป้ายสี งงใจจริงๆนะคะ FC มึงอะทำอะไรไม่ได้อีทู่อีดอกกระทือ อีสันดานหมา แกกะโหลกกะลาร้อนตัวสิ ฮะออกมาดิ้นใหญ่เลยร้อนตัวไอสัตว์ แม่งของขึ้นจริงๆเลยนะคะ FC ต้องขออภัยด้วยนะคะ อีตัวนี้มันตอแหลจริงๆนะคะแหมมีการบอกอุ้ยตอนนี้งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วไอสัตว์ นะ เพราะว่าปากมึงไงน่าเอาส้นตีนยัดปากคนอย่างมึงอ่ะกูจะบอกให้อีทู่ โอ้โห ทำอะไรชัยพลไม่ได้ทำอะไรสมพรไม่ได้แต่ไปเล่นคนที่ อยู่เคียงข้างลุงพลอย่างป้าซอเนี่ยเป็นคนแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยนะคนแก่ๆที่สู้ชีวิตขายข้าวให้คนงานกิน ขายข้าวให้ครูกินครูบาอาจารย์กิน ทำข้าวราดผัดกระพงผัดกะเพรา ข้าวราดแกง แต่พวกมึงไปกลั่นแกล้งเขา ให้กรมสรรพสามิตมาตรวจเช็ค แล้วเขาบุกตรวจเช็คยาวไปถึงข้างในด้วยนะ คือคิดว่าทำถูกแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจหัวอกคนตาดำๆมั่งสิคะ อยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย ต้องนัดหมายเขาก่อนไม่ใช่คุณมาถึงคุณบุกทำเลยอย่างนั้นน่ะคุณจะต้องมีหมายก่อนไม่ใช่คุณมาถึงคุณถูกร้องเรียนมานี่คุณแจ้นกันมาเลย มันเกินไปแล้วกับชัยพลเนี่ย นี่ชัยพลเขาย้ายไปอยู่ที่จำปาดงเลยนะพวกมึงยังไม่วายเลยกูว่าพวกมึงนะอีทู่นะอีดอกทองนะมึงย้ายไปอยู่กับไอ้เงิบอะไอ้สันดานเงิบอะมันสันดานเดียวกับมึงเลย ย้ายแล้วก็อพยพไปอยู่ด้วยกันอีสัตว์ โอ้โห ทำร้ายคนแก่คนที่เขาไม่มีทางสู้คนที่เขาอายุเยอะๆแล้วทำมาหาแดก ไปแกล้งเขาทำอะไรชัยพลไม่ได้ก็ไปเล่นใต้เข็มขัดเขาไอ้สัตว์ คนอย่างมึงเนี่ยมันโหไม่รู้จะพูดยังไงนะ แล้วเรื่องของมึงนะอีทู่อีสันดาน นะบริเวณพื้นที่ข้างบนภูเขาเนี่ยมึงไปจับจองอ่ะมึงจองเกินที่อีกนะมึงอย่าให้ป้าแตนเขาเล่นกับมึงบ้าง มึงจะบอกให้สันดาน ตัวดี นะ เรื่องของตัวเองเสือกไม่ยุ่งไปยุ่งแต่เรื่องของคนอื่นเขา อีควายถ้ามีคนอย่างมึงนะอยู่บ้านกกอกก็คงชิบหายวายวอดอ่ะกูจะบอกให้ เลวจริงๆนะคะ FC ไม่เคยเห็นพวกเหี้ยนี่เลวขนาดนี้เลย นะทำอะไรใครไม่ได้เล่นใต้เข็มขัดกัน สันดานเลว นะอีทู่อีแก่ระวังเถอะกรรมจะตามสนองมึงสักวันน่ะ นะไม่ใช่แบบว่านั่งโอ้ยออกมาดิ้นใหญ่เลยโอ้ยตอนนี้ทู่งานเข้าแล้วเนี่ยทำยังไงงานเข้าเลยคือร้อนตัวน่ะมึงทำอะไรผิดไว้ล่ะ นะอีดอกมึงทำอะไรผิดไว้อยากมีแสงอยากไปเกาะแสงป้าซอ นะป้าซอเขามีแสงกับมึงอีกเอาง่ายๆนะฝั่งมึงแม่งสถุนนะ จริงๆฝั่งมึงอะสถุน กูไม่เห็นดีเลยสักอย่างหนึ่ง ฝั่งพวกมึงมีแต่หมารอบกัด ฮะเป็นอะไรที่มันเป็นดีๆบ้างไม่มีอ่ะมีแต่หมารอบกัด กัดใต้หว่างขาเขากัดใต้กระโปรงเขาอีสัตว์กัดใกล้ใต้เข็มขัดเขา ไม่มีเลยกัดต่อหน้าไม่มี มีแต่แทงข้างหลังไอ้พวกสารเลว พวกมึงน่ะมันเลวทรามจริงๆอ่ะ จะบอกให้ โอ้โห เล่นอะไรไม่เล่นไปเล่นป้าซอให้เขาแจ้งให้เขามาตรวจค้นว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแอบขายหรือเปล่าเหล้าเบียร์บุหรี่ สันดานเลว นะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจค้น คนเขาไม่ได้ทำเขาทำมากี่ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วเขาขายของมา10 กว่าปีแล้ว นะมีแต่พวกมึงนั่นแหละไอ้พวกหมาที่อิจฉาริษยาเนี่ย พยายามที่จะเล่นเขาเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรทู่อีสันดานหมากูถามมึงหน่อยแก่กะโหลกกะลาแก่ไม่มีสมองพวกคนไม่มีสมองส่วนมากมันจะอยู่ด้วยกันนี่แหละอย่างไอ้เงิบนี่ก็ไม่มีสมองไอ้แต่แต่ก็ไม่มีสมองไอ้หน้าส้นตีนนะอีปากดำอย่างเงี้ยอีเหี้ยนี่พวกเดียวกันนะคะ FC มันเล่นกันไม่ได้มันเล่นกันเป็นทีมนะคะร้องเรียนแจ้งความไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมีแค่นี้แหละ นะขนาดลุงเนี่ยเสาไฟที่อยู่กลางบ้านมันก็ไปแจ้งเขาไอ้หน้ากระหลอยแตดเห็นไหมล่ะผลสุดท้ายเป็นไงกรรมตามสนองมันไอ้หน้ากระหลอยแตดอ่ะไม่มีใครเอามันหรอกเพราะว่าสันดานมันเลวไง กรรมมันก็เลยตามสนองเห็นไหม มันไปแจ้งเขาเนี่ย นะจริงๆน่ะนะอีอึ่งอ่างมันไปแจ้งแต่ไอ้นี่น่ะไอ้หน้ากระหลอยแตดเนี่ยไปสนับสนุนเขา กรรมมันก็เลยตามสนองไงคะ สมควรแล้วพวกมึงอ่ะระวังตัวกันไว้เถอะนะอีทู่อีสันดานกูจะบอกให้นะ ระวังนะเขาทำมึงได้นะ มึงจะโดนไม่ใช่น้อยนะอีทู่อีสันดานหมาอีแก่เมื่อไหร่มึงจะลงโลงอีสันดานเสือกอยากเกาะแสงกับป้าซอเหี้ยจริงๆเลย